คนวันนี้หนึ่งอยุธยานะครับ จะพาทุกคนมากิน นี่ครับ ซุปมะเขือครับ ซุปบักเขือเออแล้วก็ นี่ครับ น้ำพริกปลาย่างครับกลิ่นแตะจมูกเลยครับ แล้วก็พวกผลไม้พวกนี้ครับ ผลไม้บักต่างๆครับ เป็น มากินด้วยกันเลยครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับ คนที่ กินข้าวเหนียวแล้วไม่ใช้ช้อนนะครับ พอดีผมกินไม่ถนัดนะครับ ผมก็เลย แบบต้องใช้ช้อนกิน กินกันเลยครับทุกคน ราคาก็ไม่แพงครับ หาซื้อได้ตามสตรีทฟู้ดทั่วไปนะครับ สตรีทฟู้ดหรือว่า ที่เรียกแบบหรูๆว่า ตลาดข้างทางนี่แหละครับ กินด้วยกันครับทุกคน ของอร่อยไม่อร่อยนะครับ มันอยู่ที่คนชอบแล้วก็คนมักนะครับ ว่าอะไรอร่อยนะครับ จัดไปเลย น้ำพริกผมชอบซดครับ จะใช้มือหรือใช้ช้อนนะครับ ก็อร่อยทั้งสองอย่างนะครับ มันอยู่ที่ความถนัดนะครับ <coughs> ผมถนัดใช้ช้อน บางท่านที่กินข้าวเป็นข้าวเหนียวอาจจะถนัดใช้มืออะไรเนี้ย แต่รสชาติก็คงเดิมครับ ปลาย่างข้นๆครับ กินแตะจมูกเลย มีลูกกระโดดด้วยครับ นี่แหละครับ